มื้อนี้น้ำฝนกินจิ้มจุ่มค่ะ แต่ว่าน้ำฝนบ่ได้ถ่ายตอนที่น้ำฝนจิ้มจุ่มเด้อพี่น้องเด้อ น้ำฝนถ่ายตอนใส่ถ้วยแล้วล่ะเด้อจ้า ส่วนมากก็สิมีผักเป็นส่วนใหญ่นะคะก็สิมีนี่ อันนี้คือปลาหมึก แล้วก็สิมีน้ำจิ้มนำเด้อจ้า น้ำจิ้มก็เหลืออยู่ครึ่งขวด เพราะว่าครึ่งหนึ่งนั่นพ่อใหญ่ติ่งเลาได้กินไปแล้ว แล้วก็น้ำฝนก็สิมากินทีหลังนะคะ อันนี้เลาได้ตักมาให้ก็สิมีวุ้นเส้นนำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สิมีเครื่องในนำนิดหน่อยฝนก็กินได้เบิดล่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นอิหยังเป็นผัก
น้ำ
แต่ว่าผักบางอย่างน้ำฝนก็บ่กินเพราะว่ามันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่กินผักเลยก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการสารอาหารจากผักใบเขียว เราต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะพี่น้องที่ร่างกายเราสิได้นำสารอาหารไปใช้ที่สำคัญเราต้องกินให้อิ่มนะคะบ่ว่าเราสิกินอิหยังก็ช่าง
เพื่อ
สิกินขนมสิกินกับข้าวสิกินข้าวหรือสิกินอิหยังก็ช่างเราต้องกินให้อิ่มท้องไว้ก่อนเด้อ อย่างที่บอกกองทัพต้องย่างด้วยท้องเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเราบ่อิ่มท้องเราสิบ่มีแรงเฮ็ดอิหยังเลยแม้กระทั่งถ่ายคลิป การถ่ายคลิปก็ใช้พลังงานอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ต้อง อั่น ทำท่าทำทางมันก็ใช้พลังงานในการถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ใช้ อ่า ใช้ความคิดนิดหนึ่งเวลาเราถ่ายคลิปแล้วเราก็ใช้ความคิดนิดหนึ่งว่าเราสิตั้งชื่อคลิปว่าอิหยัง
เวลา
อย่าง อย่างเช่นคลิปนี้ที่น้ำฝนอัดคลิปกินนะคะฝนก็ต้องมาคิดแล้วว่าน้ำฝนสิตั้งชื่อคลิปว่าอิหยัง
น้ำ
สิใช้เวลาเท่าใดดี ความยาวคลิปจะประมาณจักนาทีดี สิเอาไปลงแพลตฟอร์มไหนแหน่ ถ้าเราหารายได้จากคลิปนะคะ เราก็ลงไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์ม YouTube Facebook หรือว่า TikTok หรือว่า Instagram นะคะ ลงไปทุกแพลตฟอร์มเลย ช่วงเริ่มสร้างตัวตนอาจสิเมื่อยแหน่ แต่ว่าถ้าเราคิดฮอดอนาคตแล้วเราสิหายเมื่อยเลยพี่น้อง น้ำฝนเห็นยูทูบเบอร์หลายคนนะคะ ครีเอเตอร์หลายคน เขาบ่ได้มีตัวตนอิหยังหลายมากมาย เขาบ่ได้เป็นดาดงดารานักร้อง เขาบ่ได้มีพื้นฐานแฟนคลับหลาย แต่เขาสามารถมีรายได้จากแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้จากคลิปหลายหลายแพลตฟอร์ม น้ำฝนแนมเขาเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็น้ำฝนอยากสิมีโมเมนต์นั้น เพื่อที่จะได้มาบอกทุกคนแล้วก็มื้อหนึ่งมันก็สิเป็นอาชีพ ตอนนี้เป็นอาชีพเสริม แต่มื้อหน้าอาจจะเป็นอาชีพหลักให้เราเลยก็ได้ ซึ่งที่น้ำฝนลงมือเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้ น้ำฝนก็บ่รู้เลยว่ามื้อใดที่น้ำฝนจะมีโมเมนต์นั้น คนเรามีความฝันทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องย่างไปให้ฮอดความฝันนะคะ ถ้าย่างบ่ได้ก็คลานเอาค่ะ ถ้าคลานเอาบ่ได้ก็บืนเอาค่ะพี่น้อง สู้ๆเด้อค่ะสำหรับคนที่หารายได้จากคลิป ถึงมื้อนี้สิยังบ่ทันละประสบความสำเร็จหลาย ถ้าเรามีความพยายามขยันอดทน มื้อหน้าเราก็สิประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน น้ำฝนมีความเชื่อแนวนั้น การถ่ายคลิปมันบ่แม่นเรื่องน่าอายนะคะพี่น้อง การถ่ายคลิปมันบ่แม่นเรื่องเสียหาย การถ่ายคลิปมันเป็นการบันทึกความทรงจำที่ดีๆ บันทึกเรื่องราวชีวิตของเราเอง เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เป็นสิบปี หรือว่าแม้กระทั่งเราจากโลกนี้ไปแล้ว ลูกหลานเราก็สิได้กลับมาเบิ่งได้ ในระหว่างทางที่เราเฮ็ดคลิปเราก็สิพ้อกับ อ่ากฎเกณฑ์มากมายของแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ให้เราเฮ็ดตามกฎระเบียบของเขานะคะ ถ้าเราเฮ็ดตามกฎระเบียบของแต่ละแพลตฟอร์ม เราสิผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เร็วขึ้น อิหยังที่เฮ็ดผิดกฎเขาก็อย่าไปเฮ็ด เพราะว่ากฎระเบียบก็คือกฎระเบียบนะคะ พี่น้องบ่มีข้อยกเว้นค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งใจเฮ็ดคลิปให้ดีมีคุณภาพนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ถูกกฎชุมชนของแต่ละแพลตฟอร์มด้วยเด้อค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็อยากฝากถึงครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ ที่เฮ็ดคลิปแล้วก็หารายได้จากคลิปนะคะบ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มไหนนะคะ ให้ทุกคนตั้งใจเฮ็ดคลิปแล้วก็พัฒนาคลิปเจ้าของ เพื่อที่เราสิได้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ สู้ๆเด้อค่ะ